มาแจ้งให้ทราบเรื่องการเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ สำหรับผู้สูงอายุบางท่านที่ยังไม่ทราบรายละเอียดนะครับ ตอนนี้รัฐบาลได้มีการเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุเป็นเวลา 6 เดือนนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นไปจนถึงเดือนกันยายน 65 นะครับ เป็นการเพิ่มแบบขั้นบันไดนะครับ จะได้รับคนละเท่าไหร่นั้นมาฟังรายละเอียดกันครับ โดยทางด้านของนางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ออกมาเปิดเผยว่า จะมีการจ่ายเพิ่มเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุเป็นรายเดือนตามช่วงอายุเป็นเวลา 6 เดือน ตั้งแต่เดือนเมษาถึงเดือนกันยายน 2565 ดังนี้นะครับ สำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีถึง 69 ปี เดิมรับเบี้ยยังชีพเดือนละ 600 บาท ปรับเพิ่มให้เดือนละ 100 บาท เป็น 700 บาทนะครับ ส่วนผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 70 ปีถึง 79 ปี เดิมรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ 700 บาท เพิ่มให้อีกเดือนละ 150 บาท เป็น 850 บาทนะครับ ผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 80 ปีถึง 89 ปี เดิมรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ 800 บาท รับเพิ่มอีก 200 บาท รวมเป็น 1,000 บาทต่อเดือนนะครับ ส่วนผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 90 ปีขึ้นไป เดิมรับเบี้ยผู้สูงอายุ เดือนละ 1,000 บาท จ่ายเพิ่มมาอีกเดือนละ 250 บาท รวมเป็นเงิน 1,250 บาทนะครับ เป็นระยะเวลา 6 เดือนด้วยกันนะครับ ตั้งแต่เดือนเมษายนไปจนถึงเดือนกันยายนปี 65 นี้นะครับ เรื่องต่อมาเป็นการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุนะครับ โดยจะโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กับผู้สูงอายุ ตรงนี้จะเป็นคนละส่วนกับเบี้ยยังชีพเมื่อตะกี้นะครับ เป็นคนละส่วนกันนะครับ โดยเงินในส่วนนี้จะโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กับผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะครับ โดยจะเริ่มทำการโอนตั้งแต่วันที่ 23 เมษายน 65 เป็นงวดแรกนะครับ สำหรับวันที่ 23 เมษายน 65 นี้จะโอนย้อนหลัง 5 เดือนนะครับ สำหรับผู้สูงอายุท่านใดที่เคยได้เงินแลกซื้อสินค้า 300 บาท จะได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้เดือนละ 100 บาท 5 เดือน ในวันที่ 23 เมษายนนี้ ก็จะได้ 500 บาทนะครับ ส่วนผู้สูงอายุท่านใดที่เคยได้เงินแลกซื้อสินค้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนละ 200 บาท ก็จะได้เงินช่วยเหลือตรงนี้เพิ่มให้เดือนละ 50 บาทนะครับ 23 เมษายนนี้จะมีการโอนย้อนหลังให้ 5 เดือนนะครับ ก็จะได้เงินเข้าบัตรอยู่ที่ 250 บาทนะครับ ส่วนในเดือนถัดๆไปนั้น จะโอนทุกวันที่ 15 ของเดือนถัดไปนะครับ เป็นจำนวนเงิน 100 บาทหรือ 50 บาทนะครับ ท่านใดที่เคยได้เงินแลกซื้อสินค้าในช่วงต้นเดือน 300 บาท ก็จะได้เดือนละ 100 บาทนะครับ ส่วนท่านใดที่ได้เงินแลกซื้อสินค้าเดือนละ 200 บาท ก็จะได้เดือนละ 50 บาทนะครับ จะโอนเงินเข้าบัตรให้ทุกๆวันที่ 15 ของเดือนนะครับ ไปจนถึงงวดสุดท้ายในวันที่ 15 กันยาปี 2565 นี้นะครับ สรุปก็คือเงินที่ช่วยเหลือผู้สูงอายุนั้นจะมีอยู่ 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกจะเป็นเงินเพิ่มในส่วนของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ และอีกส่วนหนึ่งจะเป็นเงินโอนเข้าบัตรสวัสดิการนะครับ ก็มาแจ้งให้ทราบสำหรับผู้สูงอายุบางท่านที่ยังไม่ทราบในรายละเอียดนะครับ